สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวปืนอัดลม หกศูนย์หนึ่ง นี่นะครับ วันนี้นะครับรีวิวไปแล้ว สอง กระบอกก็คือรุ่นนี้ จี สิบห้า ซึ่งเป็นก๊อกสิบเก้า แล้วก็ตัวนี้นะครับ ซี ยี่สิบ นะครับ วันนี้มาต่อกันเลยสำหรับคลิปนี้นะครับ หกศูนย์หนึ่ง เปิดกล่องออกมานะครับ จะเจอตัวปืน กระสุนทดสอบ กระสุนทดสอบแต่ละ กล่องจะได้ไม่เท่ากันนะครับ บางกล่องก็ได้เยอะ บางกล่องก็ได้น้อยนะครับ ซึ่งไม่เข้าใจโรงงานเหมือนกัน อีกอย่างนึงนะครับ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ภายในกล่อง คือแส้ทำความสะอาดนะครับ ก็ใช้สำหรับแทงลูกเวลาลูกค้างนะครับ กล่องปืนค่อนข้างเรียบนะครับ สวยงาม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวปืนกัน ตัวปืนนะครับ เป็นทรง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง สกรีนลายออกมาได้อย่างสวยงามนะครับ ชัดเจนดีมาก บอดี้เหล็กนะครับ ซิงค์อลลอยเกือบทั้งตัว แมกกาซีน เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกนะครับ จะไม่เหมือนรุ่น เค หนึ่งหนึ่งหก ดี นะครับ ที่เป็นรุ่น เป็นแม็กเหล็กนะครับ เรามาดูรายละเอียดของตัวปืนกันต่อนะครับ ก็แบบผ่ากลางนะครับ สไลด์ต่อกัน ก็ค่อนข้างสนิทนะครับ ตัวนี้จะขนาดเท่ากับ ของจริงนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งเลย ถ้าเป็นตัว เค หนึ่งหนึ่งหก จะเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวหยิบมาให้ดูนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นตัว เค หนึ่งหนึ่งหก ดี จะเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ เดี๋ยวไว้รีวิวความแตกต่างกัน ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันก่อน อ่า ตัวปืนนะครับ ทำออกมาได้อย่างสวยงามนะครับ รายละเอียดตัวนี้ถือว่าน่าจะดีที่สุดใน รุ่นของ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เลยทีเดียว อาจจะมีข้อเสียที่ความแรงนะครับ ความแรงอาจจะไม่มาก สไลด์นะครับ สามารถเซฟได้นะครับ นกสามารถง้างได้นะครับ ในรุ่นนี้นะครับ จะไม่เหมือน เค หนึ่งหนึ่งหก ดี นะครับ ก็คือ นกง้างได้ก็จริง แต่ว่าบางตัวนะครับ คือง้างลงมาแล้วก็เด้งกลับได้ คือเด้งกลับง่ายครับตัวนี้ มีหลังอ่อนนะครับ แต่ว่าไม่สามารถใช้ได้จริง หรือบางตัวก็สามารถใช้ได้จริงนะครับ อย่างตัวนี้ใช้ได้ไม่จริงนะครับ คือทำให้มีรายละเอียดของตัวปืนมาเท่านั้นนะครับ ในของ หกศูนย์หนึ่ง ศูนย์ค่อนข้างตรงนะครับ รายละเอียดค่อนข้างดีนะครับตัวนี้ อย่างที่บอกครับ มีข้อเสียที่ ความแรงอาจจะไม่มากนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบความแรงกัน ใช้ลูก ศูนย์จุดหนึ่งสอง กับลูก ศูนย์จุดสอง นะครับ อ่า อีกอย่างนึงครับ ลืมชั่งน้ำหนัก เดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักกันด้วยดีกว่า น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบสอง กรัม สี่ขีดนิดๆนะครับ ก็ถือว่ากำลังดีครับ สะสมน่าสะสมนะครับตัวนี้เพราะว่าค่อนข้างเหมือนจริงเลยทีเดียว อันนี้ค้างไว้กับของตัว สี่สิบ กันตัวเรายิงกันต่อเลยนะครับ แต่เวลายิงนะครับ สังเกตให้ดีแค่แตะๆเบาๆที่ไกลนะครับ นกก็จะลั่นได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ในลูก ศูนย์จุดสอง กรัมนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก ถือว่าในล็อตนี้ค่อนข้างเบาเลยนะครับ เพราะว่าจากที่ทดสอบ สูงสุดของรุ่น หกศูนย์หนึ่ง ครับ ก็ อยู่ที่ สองร้อย นะครับ ก็แต่ละล็อต อย่างที่บอกครับความแรงอาจจะมาไม่เท่ากัน แต่ในล็อตนี้นะครับค่อนข้างเบาเลยทีเดียว หรืออาจจะเป็นเฉพาะกระบอกนี้ก็ได้นะครับ ที่ค่อนข้างเบา แต่อย่าลืมว่าปืนที่ยิงไม่แรงสามารถควบคุมกลุ่มกระสุนได้ง่าย นั่นคือข้อดีของปืนแบบนี้นะครับ ที่ เมื่อปืนไม่แรงแล้วการคุมกลุ่มกระสุนก็จะง่ายขึ้น แล้วก็จะยิงเข้าเป้าได้มากขึ้นนะครับ แต่สำหรับใครที่ชอบความแรงนะครับ ก็อาจจะต้องเล่นตัวอื่นนะครับ ที่มีความแรงมากกว่านี้นะครับ หรืออาจจะใช้ลูกกระสุน ศูนย์จุดหนึ่งสอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน ศูนย์จุดหนึ่งสอง เนี่ยจะเพิ่มความแรงให้กับ เจ้า หกศูนย์หนึ่ง เนี่ยเท่าไหร่ สองร้อยแปด นะครับ จาก สามร้อยหกสิบ ไป สองร้อยแปด นะครับ เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ สองร้อยสิบสาม นะครับ โอ้ มากขึ้นเลยทีเดียว สองร้อยสอง นะครับ สำหรับ หกศูนย์หนึ่ง นะครับ ถ้าใครต้องการให้มีความแรงเพิ่มขึ้น แนะนำให้ใช้ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ แต่การควบคุมกลุ่มกระสุนอาจจะค่อนข้างยากนิดนึง เพราะหนึ่งเลยคือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เนี่ยน้ำหนักเบา ทำให้มันค่อนข้างเหินหรืออาจจะเอียงซ้ายหรือขวานะครับ เวลายิงก็จะต้องเผื่อหน่อย นั่นก็คือความสนุกของการเล่นปืนอัดลมนะครับ มีการเผื่อเล็กน้อย เพื่อให้ยิงได้สนุกขึ้น แต่ว่าถ้าใครต้องการความแม่นยำที่สูงก็ใช้ลูก ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ ไม่ใช่สิ ศูนย์จุดสอง ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานครับ ก็ จะทำให้การควบคุมกลุ่มกระสุนได้ง่ายขึ้น แล้วแต่คนชอบนะครับว่าจะชอบแบบไหนนะครับ สำหรับตัวตัว หกศูนย์หนึ่ง นี้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ ที่เพจ Choice BB Gun Shop หรือเพจ Choice บี บี Shop นะครับ ตัวสินค้านะครับ สามารถเลือกชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท choice b b gun shop ดอท คอม นะครับ แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทาง ทางเพจ inbox เข้ามานะครับ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ หรือว่าจะเป็นการโทรศัพท์เข้ามานะครับ ก็มีหลายช่องทางให้เลือกซื้อนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ หกศูนย์หนึ่ง ขอบคุณครับ